สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงวัฒนธรรม จัดประกวดภาพยนตร์สั้น Family of Love ครอบครัวแห่งรัก ส่งเสริมผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สร้างความรัก ความสามัคคีในครอบครัว เปิดรับผลงานไปจนถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า โดยกองเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมจัดกิจกรรมการประกวดภาพยนตร์สั้น ต่อเนื่องเป็นปีที่สี่ ซึ่งได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี โดยในปีนี้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ Family of Love ครอบครัวแห่งรัก เพื่อส่งเสริมการผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ให้สื่อได้มีบทบาทในการปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมอันดีงาม ให้แก่คนในครอบครัวก่อให้เกิดความรักความเข้าใจอันดี ความสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลให้ครอบครัว ในการกล่อมเกลาคนในสังคม หรือสมาชิกในครอบครัวให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีพฤติกรรมและค่านิยมที่ดี เป็นครอบครัวคุณธรรมนำไปสู่ชุมชน สังคมคุณธรรม ที่มีความรักความสามัคคี เอื้ออาทร ก่อให้เกิดชุมชนสังคมแห่งความสุข ทั้งนี้ขอเชิญชวนส่งผลงานในนามบุคคล นิติบุคคล หรือทีม ทีมละไม่เกิน สาม คน โดยส่งผลงานได้ หนึ่ง ผลงานต่อ หนึ่ง ท่าน หรือ หนึ่ง นิติบุคคล หรือ หนึ่ง ทีมเท่านั้น ความยาว ห้าถึงเจ็ด นาที มีเนื้อหาที่สื่อถึงความรัก เรื่องราวภายในครอบครัว วิถีชีวิต วัฒนธรรมอันดีงาม ค่านิยมไทย การปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม รวมไปถึงการสืบสาน สืบทอด วัฒนธรรมอันดีงามของไทยการเสริมสร้างจิตสาธารณะในการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม สำหรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเข้าร่วมการประกวดนะคะ อาทิผลงานที่ส่งเข้าประกวดทั้งหมดต้องไม่มีลักษณะลบหลู่ดูหมิ่นหมิ่นประมาทต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ไม่สร้างความแตกแยก รวมไปถึงต้องไม่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียง และผลงานที่ส่งเข้าประกวดต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย ความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ผลงานที่ส่งเข้าประกวดทั้งหมดต้องผลิตขึ้นใหม่ และไม่เคยเผยแพร่ส่งเข้าประกวด หรือได้รับรางวัลใดๆมาก่อน อย่างไรก็ตามค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถส่งผลงานภาพยนตร์สั้น และเอกสารแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานได้ ทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ culture dot s c m ศูนย์สอง at gmail dot com ภายในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สอบถามข้อมูลและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนวัฒนธรรม หนึ่งเจ็ดหกห้า และแฟนเพจ Facebook กองเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม เว็บไซต์ surveillance dot m culture dot go dot th หรือที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศค่ะ